สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่เดอะมอลล์โคราชนะครับ MCC Hall ชั้น 3 13-14 กรกฎาคม 2567 นะครับมหกรรมการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยโดยชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อทองสุทธสีโลผมอยู่กับสายหนึ่งที่เก็บพระหลวงพ่อคูณนะครับก็คือคุณก้องโคราชหลานย่านะฮะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้เตรียมมาบางส่วน
บางส่วนครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ส่งประกวดด้วยแล้วก็มีบางส่วนที่ส่งประกวดติดรางวัลแล้วเลี่ยมทองไว้แล้วก็วันนี้ก็เอามา แนะนำแล้วก็ให้พี่ๆได้ชมกันในวันนี้ครับผม
พี่ก้องนี่อยู่ในวงการมานานหรือยัง
จริงๆแล้วผมเริ่มเก็บสะสมมา10 กว่าปีแล้วครับ10 กว่าปีตั้งแต่ปี 2540 กว่าๆ
โอ
แต่ตอนนั้นคือสะสม
้
ทุกสายทุกหลวงพ่อทุกหลวงปู่ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงมาศรัทธาหลวงพ่อคูณได้
หลวงพ่อคูณนี่จริงๆรู้จักตั้งแต่เด็กๆนะครับท่านมีชื่อเสียงแล้วก็ เป็นที่ศรัทธาเคารพของ พวกเรา
ครับ
ทั่วประเทศไทยรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศด้วยนะครับทำให้ผมได้มา
ครับ
ศรัทธาแล้วเริ่มเก็บสะสมหลวงพ่อคูณ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่า
ครับ
ผมรู้สึกว่าอายุมากขึ้นแล้วก็ไปเก็บไปตามทุกหลวงพ่อทุกสายไม่ไหวครับก็เลยมาโฟกัสหลวงปู่เพราะว่าเป็นพระบ้านตัวเองด้วยครับ
แล้วก็หลวงปู่นี่พูดง่ายๆคือมีพระหลวงปู่ก็ไม่มีอดเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับอีกอย่างหนึ่งอยู่โคราชเนี่ยสามารถพบเจอพระหลวงปู่ได้มากกว่าที่อื่นด้วย
เรามาดู อ๋อเพราะว่าเราคนพื้นที่
ใช่ครับ
เรามาดูองค์แรกกันครับนี่คือกิ่งยานวิทยาคมใช่ไหมครับปี
ครับ
2535 นะครับตอนท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระยานวิทยาคมเถรนะครับ ซึ่ง เป็นเนื้อนวะหรือเปล่า
เนื้อนวะครับผม
สร้างประมาณกี่องค์พี่
เนื้อนวะโลหะเนี่ยผมจำจำนวนชัดเจนไม่ได้นะครับแต่ทราบแต่เพียงแต่ว่าท่านได้ รับพระราชทานยศเป็นพระยานในปี 2535 แล้วก็ถือว่าเป็นกริ่งอันดับหนึ่งของหลวงปู่คูณซึ่งมีราคาสูงมากในช่วงตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะละสังขารจนกระทั่งท่านละสังขารนะครับ
เคยไปทีนึงถึง 60,000 เลย
ใช่ครับผมกริ่งนวะนี่ถึง 60,000 เนื้อเงินนี่ข้ามแสนกว่าบาทไปแล้ว
แสนกว่าบาท
ครับ
บางทีแบบสวยมากๆนี่ไปถึง 200,000 เลยนะ
ใช่ครับผม
ชุดเนื้อเงินเขาอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
มีวิธีดูยังไงอะพี่
วิธีดูก็คือดูความชัดเจนของหน้าตาแล้วก็พระศกเกศาของหลวงปู่นะครับแล้วทุกองค์ของ กริ่งยานหลวงปู่จะมีรันนัมเบอร์นะครับผม
อ๋อมี run number ต่อโค้ด
ครับผมใช่ครับ
มีรอยปูไต่มีเส้นน้ำตกผิวมะละ
ใช่ครับ ใช่ครับผม แล้วตรงไหล่หลวงปู่ก็จะมีขีดเป็นตะเข็บเส้นด้านหลัง
อ๋ออันนี้คือนิยมเลย
ครับผม
ครับ แล้วเหรียญนี้เหรียญอะไรพี่
อันนี้เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่นะครับก็คือเป็นที่ เรียกว่าใครที่เคารพศรัทธาหลวงปู่อยากจะได้เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญแรกๆของหลวงปู่เลยเป็นเหรียญรุ่น2นะครับที่มี รูปหน้าเหมือนหลวงปู่ก็คือเหรียญสร้างกุฏิสงฆ์จะสร้างในปี 2517 หรือพวกเราเรียกว่าเหรียญโยนสะนั่นเองครับ
อ๋อ เหรียญปี 2517 สร้าง 100,000 เหรียญก็
ครับผมเหรียญ 17 ใช่ฮะ
ยังไม่เพียงพอแล้วแยกออกเป็นถึง9บล็อก
ไม่เพียงพอครับ 9บล็อกครับ9บล็อก
อันนี้บล็อกอะไรจำได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นบล็อก5แตกวงเดือนนะครับเป็นบล็อกอันดับ 3ของหลวงปู่
อ๋อ
นะครับแต่ราคาไม่อันดับ3นะฮะเพราะว่า
ราคาอันดับหนึ่งมันจะอยู่ที่บล็อกนวะไหลจุด
นวะไหลจุดครับ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ผมเปิดไว้ที่ 55,000 ครับรวมทอง
โอ้ รวมทอง
ครับผม
ทองนี่เลี่ยมมาหนาเหมือนกันนะเนี่ย
ทอง3กรัมกว่าครับทอง 90%
โอ้ครับ โอ้โห นี่เราพูดองค์ลองนี่มี1 2ด้วยนะเนี่ยพี่
ครับผม
เรามาดูอันนี้องค์แพงของพ.ศ.
ใช่ครับ
2517ครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเหรียญนวะโลหะนะครับจัดสร้าง 2,500 เหรียญนะครับในปี 2517 นะครับถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมแล้วก็เป็นเนื้อหา
ครับ
ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ลึกที่สุดในปี 17 เพราะว่า ในปีนั้นไม่มีการจัดสร้างเนื้อเงินและก็เนื้อทองคำครับ
โอ้ผิวนี่จะต้องออกเป็นสีชมพูไหมดอเด็กจะต้องมีจุดไหมหลังต้องตัวหนังสือโค้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้ อย่างนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้นวะพิงโกนะครับรวมตลับอันนี้เปิดไว้ที่ 185,000 ครับ
โอ้นี่เป็นทรัพย์สินได้เลยนะพี่ก้อง
พร้อมบัตรสมาคมครับออกบัตรสมาคมให้เรียบร้อยครับ
โอ้โห นี่เก็บมาถูกทางเลยนะพี่ก้อง
ครับผม
พัดยศหรือเปล่า
ใช่ครับเหรียญเลื่อนเนื้อเงิน
เนื้อเงิน เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
จัดสร้างปี 2535 พร้อมกับกิ่งจานนะครับ จะเจอกันน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าจะมีประมาณ 40 เหรียญเท่านั้นเองเนื้อเงินอันนี้ผมเปิดไว้ที่ 120,000 บาทครับรวมตลับ
120,000 บาท
ครับ
เลื่อนสมณศักดิ์
ครับติดโบแดง
ปี 2535ติดรางวัลด้วย
ครับผม โบแดงการสมาคม
เลี่ยมทองด้วย
ครับ
125,000
ไม่แพงครับราคานี้
โอ้ไม่แพง
มันหาไม่ได้ฮะจริงๆส่วนท่านที่มีจริงๆที่อยู่ในครอบครองแล้วก็ส่วนมากจะเก็บซะส่วนใหญ่ ครับ
อันนี้พัดยศเหมือนกันเนื้อทองแดงผิวไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นบล็อกอะไรไหม
เป็นบล็อกทองคำครับ
เป็นบล็อกทองคำ
อมหมากหลังกากเป็นบล็อกนิยมสุดในเนื้อทองแดงครับ จะสร้างเยอะครับแต่ว่าก็อย่างเหรียญนี้จะอยู่ สภาพสวยเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ประมาณ 7,000-8,000 บาทเหรียญเปล่านะฮะ
เหรียญเปล่านี่รวมทองเท่าไหร่ครับ
ครับผม รวมทองเปิดไว้ที่ 11,000 ครับพร้อมบัตรสภาพสวยครับ
อันนี้เหรียญเจริญพร
เจริญพรครับ
เจริญพรบนด้วย
เจริญพรบน9 รอบ
เนื้อนวโลหะ
อันนี้เนื้อทองแดงผิวไฟ9รอบไม่ตัดปีกครับ
เนื้อทองแดงโอ้โห สร้างเยอะไหมพี่
มีแค่100 เหรียญครับ
เจริญพรบนกรรมการต่อ9รอบไม่ตัดปีก
ครับผม
เอาไปด้วยความรวดเร็ว12นี่แหละครับ
12นะครับ12เหรียญนี้เปิดไว้ที่ 120,000 บาทครับ
โอ้โห
ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ครับ
ปราบเซียนด้วย
ครับผม
โห19เหรอ
อันนี้เป็น 19/47 ครับ
หรือว่า 19/47 เล่นเหมือนกันนะ
ครับ บล็อกนิยมสุดคปสครับ
โอ้ ราคาล่ะพี่
อันนี้เปิดไว้ที่150,000 15,000ครับขอไป ครับ อันนี้เป็นเจริญพร
อันนี้เจริญพรล่างนะวะ
ครับผม
โอ้เขียวขี้ม้าเลยนะ
ครับผม
สร้างเยอะไหมพี่
สร้างไม่เยอะครับสร้างไม่เยอะอันนี้เป็น น่าจะเป็น เลขหามด้วยนะฮะ2211
โอ้
เป็นบล็อกทองคำฮะ
ราคาล่ะ
อันนี้เปิดไว้ที่ 35,000 ครับ
อันนี้ลูกเสือชาวบ้าน
ลูกเสือชาวบ้านบล็อกท็อปครับ
โอ้โหทอจุดไปไม่ใช่ดิโค้ด9หรือเปล่าครับ
ทอจุดโค้ด9ครับสังกติ
ทอจุดโค้ด9สังกติ
เป็นบล็อกท็อปสุดครับ
พร้อมเลี่ยมเท่าไหร่นี่
พร้อมเลี่ยมนี้เปิดไว้ 8,500 ครับ
ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับใครที่ศรัทธาสามารถจับต้องได้
โอ้ไม่แพงนะ โอ้
ครับ
ราคาเบาก็มีราคาแรงก็มี
ใช่ครับ
มาองค์สุดท้ายเจริญพรล่าง
ครับ
อันนี้บล็อกทองคำหรือเปล่าฮะ
อันนี้บล็อกธรรมดาครับแต่ว่าผิวเขาสวย
บล็อกธรรมดา ผิวสวย
ครับ
ม่วงมหาการเลย
ใช่ฮะ
อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผิวเดิม อันนี้ 23,500 ครับ
โอ้ สุดจริงๆนี่เป็นเพียงบางส่วนนะครับในการสะสมพระของพี่ก้องโคราชหลวงพ่อคูณนะ
ครับผม ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าศรัทธาหลวงพ่อคูณก็ถึงเก็บนะ
ครับ
แล้วก็โดยส่วนตัวนี่ประกอบอาชีพอะไรไหมพี่
ผม ทำเกี่ยวกับอสังหาครับ
อ๋อ
ก่อสร้างบ้านให้ลูกค้าครับขายบ้าน
ใครสนใจก็ติดต่อให้ไปสร้างได้นะ
สร้างบ้านขาย ทำอยู่หลังตลาดเทิดไทยฮะ
โอ้ครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาคุยกับพระเครื่องหลวงพ่อคูณ
ครับ ครับยินดีครับผม
ขอบพระคุณมากครับพี่
ขอบพระคุณครับยินดีครับ